เคครับทุกคนนะเรามาพูดเราพัดดินพันกันพูดเปิด <laughs> วันนี้เราอยู่กันในเกม
เกม
Arizona Sunshine ครับลืมชื่อเกม นี่ผมกำลังโดนซอมบี้รุมอย่างเยอะสุดๆแล้วผมก็ พยายามที่จะกลัว โอ้ยิงไม่แม่นเลยว่ะโอเคครับผมสวัสดีกันทั้งหนึ่งร้อยสิบคนนะครับ ที่มารับชมและรับฟัง ผมกำลังยิงซอมบี้ด้วยความชิลทำไมมันเดินช้าจังวะเนี่ยมันกินเยอะเหรอหรือหรือยังไงฮะ หรือผมต้องอยู่บนอ๋อเราต้องเคลียร์ตรงนี้เหรอ กะจะเดินหนีซะหน่อยเพราะว่าแบบมันง่ายเกินทุกคนหลก
น้องเนบอกว่ากิ้วกิ้วครับพี่บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับขอให้สอบได้นะครับน้องเน็กตั้งใจเรียนด้วยล่ะ
ติ๊กถามว่าเกมอะไร
Arizona Sunshine Arizona Sunshine ครับในลิ้นพันกันเลยไง
อะไรครับ
Arizona Sunshine ครับน้องซิด
น้องฟังไม่รู้เรื่องสำหรับแม่
เอาใหม่เฮ้ยมันวิ่งแล้ว
น้องโตนถามว่า
เฮ้ย
จำผมได้ไหม
เอา จำได้ครับโอ้น้องกรณ์รู้ป่ะเมื่อกี้ พี่อะเล่นเกมรอน้องกรณ์นะเว้ยเกมตัดผมเป็นน้องกรณ์อยากเห็นนะแต่ว่าแบบน้องกรณ์มาช้าไงขอวิ่งก่อนไปนึง
พี่มุกบอกว่าชมตัวเองเฉย
โอ้แน่นอนครับเหมือนพี่อ่ะพี่ก็ชมเหมือนกัน
น้อง
ปัง
ตัวจิ๋ว
หลบปังขอบคุณครับตัวตัวชิวขอบคุณพูดหนึ่งอันนะครับ โอ้โหแบบชิวอ่ะทุกคนมีเยอะกว่านี้ไหมแบบว่าผมขอแบบสักร้อยตัวได้ไหม ชุบยา ชุบชุบชุบเฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดน
น้องมดเขียวบอกว่าพี่ไม่อ่อนโยนกับน้องเลยอ่ะพี่
<laughs> จริงแต่น้องมันจะกินหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเนี่ยผมน้องผมโดนน้องกินเลยเนี่ยใครเนี่ยใครบอก <laughs> ไม่ไอ้ตุ้ยหนุ้ย
ปาร์ตี้บอกว่าพี่ขำพี่หนูขำมากขำจะมากพอแล้วนะวันนี้พี่ทำหนูขำอีกเหรอ
ครับ <laughs> ครับผมยินดีที่ทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
พี่เอ็มอ่อนนา
พี่เอ็มอ่อนได้พี่บุ๊กผมเอาจริงกันทุกคนผมไม่เล่นนะคันนี้มาดิ ไอ้ปุกปุยไอ้ตุ้ยนุ้ยเข้ามา อืม มาดี มาดีให้หมดเลย ขอสักยี่สิบอุ้ย บังอาจมากยาลบก่อนปาใส่หน้าเฮ้ยขวานตก
ฟ้าบอกว่า แต่
เคยเห็นมาจอห์นวิกเขาแบบว่าจัดการคนด้วยไอ้ดินสอใช่นี่ผมจะเอาจัดการซอมบี้ด้วยนี่แปรงทาสีดีปะ
น้องบอกว่าผมไปนอนก่อน
อืม โอเคครับน้องนภาเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ
น้องนัทธิวันบอกว่าน้องนัทธิวัฒน์บอกว่าตั้งกาดแล้วต่อยเลยพี่
เฮ้ยหลบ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  อืม จัดไปครับนี่ผมเอานี่ทิมหน้าด้วยหลบหลบอืม
น้องมาเขียวว่าไอ้ตุ้ยนุ้ยด้วย
<laughs>
กินพี่แต่ซอมบี้มาได้ไหม
ฮะเฮ้ยหลบ ตุยเลย
นั่นแหละถึงได้ตาถึงได้ตุยบ่อย
<laughs> นี่แน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนขอขออาวุธก่อนขออาวุธก่อนเอากดผิด ปาบปาบปาบเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันขี้โกงอ่ะ
ดีถามว่าดีไหมครับหรือควร
สาม เอส ดีกว่าครับผมอันนี้คือมันตัวเก่ามันนานแล้วว่าเป็นไงพอแบบมีคนพูดปุ๊บผมก็จะจะจะแบบฟันแบบชิวๆได้นะทุกคน
สี่ร้อยสามสิบหกคน
สวัสดีคนดูทั้งสี่ร้อยสามสิบหกคนนะครับผมมีใครมาข้างหลังว่าเชียว
น้องมดเขียวบอกว่าจุ๊บด้วยกระสุน
จุบด้วยกระสุนใช่ครับ ปาก่อนอย่าเพิ่งกัดกูนี่
Maybe I should have gone the quiet route.
บอกว่าดูพี่เอ็มเยอะไปเก็บเอวเยอะบอกแล้วไป
อ๋อเออหรือว่าจริง อุ๊ย เชี่ยชิบหายละ
มันแล้วหนู
ช่วยด้วยไม่อย่าพึ่งแป๊บนึงขอแป๊บนึงอุ้ย หลบในชีวิตจริงแล้วผมเริ่มมาในชีวิตจริงแล้วทุกคน
พี่บอกว่ายกยกมือกันอย่างที่
เหนื่อยว่ะ ไปยังไง เออมาดิมาดิ มาสิวะมาสิโอ้มึงเดินช้าๆไงก็เสร็จกูอะผ่านทุกคนเป็นไงชิววะผมบอกแล้วมันง่ายด่านเนี้ยแต่ไอ้ไอ้ยักษ์ที่มัน เนี่ยกระเด็นเลยขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อนอย่าเพิ่งตบกูนะหุ้ยกระสุนหมด
พี่บอกว่าลูกเรื่องลูก
กระสุนหมดทุกคน มันมีมีมันหมี <laughs> มันมีแค่นี้มันหมีเฉยเลย <laughs> โอ้ยอย่าหกเจ็ด
พี่บอกว่าขอโทษที่ต้องดูลูกพี่
แปด เก้า <laughs> สิบ ไอ้นี่มันทำอะไรอ่ะผมต้องทำอะไรมันหรือเปล่า ผมแบบแต่เราก็ไม่อยากแบบทำร้ายมันเอ้ย โอ้โห สะดุ้งทีแบบยิงว่าวหมดเลย ชิว เดินแบบชิวๆนะทุกคนเฮ้ยมึงเตะถังทำไมเนี่ย เหมือนทุกคนแบบว่าหยุดให้ผมพักอะ <laughs> เราเล่นแบบชิวๆนะครับทุกคนว่าเพราะว่าซอมบี้ก็แบบว่าเหมือนขนมให้เราเคี้ยวเล่นเฮ้ยมันเดินไวจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันเอ้ยไอ้ตรงนี้น่ากลัวว่ะเฮ้ยมันตบหลังผมทุกคนมันตบหลังผม อย่าเข้ามา อ้าวว้าวนี่ไงเฮ้ยไม่โดนอย่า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 พึ่งอย่าพึ่ง เออแม็กกูหมดหมดเลยไปนึงนะ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มแบบว่าหัวโล้นเทนฮาก <laughs> ไอ้หนุ่มเทนฮาก อยากได้ยินเสียงขำผมขำให้ดูหน่อยยากเลยผมแบบผมไม่ได้หัวเราะมาเกือบแบบว่า ยี่สิบปีแล้วอะแบบผมแบบว่าได้ยินเสียงเกมแบบโคตรเบาเลยอย่าเพิ่งมา โหยน่ากลัวจังเลยอะฮะเฮ้ยหลังมา โหยไงผมเห็นเงาเว้ยทุกคนผมก็เลยรู้ว่าหลังมาผมแบบเซนเกมดีปะ <laughs> โมละโมละเริ่มขิงละ อย่าเข้ามา เฮ้ย
คนเสียงปืนแบบเบา
ลบ นะเสียงปืนเบาใช่ปะ ทำไมทุกไม่มีใครบอกผมเลยว่าเสียงเบาแต่ผมพี่จะปรับแล้วอะทุกคนฟังเสียงผมแล้วกันเนอะแบบว่าดูเป็นแบบคอนเทนต์ได้ไหมอะแบบว่าถ้าใครที่แบบว่าอยากดูยาวๆนะครับผมสามารถไปรับชมเกมแมวผมได้ที่อ่าช่องแอปแดงนะครับอุ้ยเชี่ยตกใจเลย
คุณหนึ่งเก้าบอกว่าหนุ่มนะเหรอ
หนุ่มนะหรือเปล่า
คนคนนี้
ยังไงตามตามทุกคนดูเพื่อนผมดิมันตามผมเล่นเกมในไลฟ์อะ <laughs> แต่ผมไม่อยู่กับทุกคนน่ะทุกคนดูดิเห็นป่ะผมรักทุกคนขนาดไหนอะ ขนาดไลฟ์โดนปิดกั้นนะครับเนี่ยที่แบบเนื้อหารุนแรงเกินไป <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าน้องออกไปน้องจะดูไลฟ์ผมไม่ได้นะ อัน <laughs> นี้เรื่องจริงนะ โอ้ยแตก หมอนเลยมอง เอ้าเฮ้ย โอ้โหแย่ละ เฮ้ยกระตุกอย่ามึงอย่ากระตุกอย่ามาโหลดผีตอนนี้
น้องปาร์ตี้บอกว่าพี่ให้ทายว่าส่วนสูงเท่าไหร่
ส่งส่งศูนย์น้องใช่ไหมครับน้องปาร์ตี้ ร้อยสี่สิบห้าเฮ้ยทำไมทายถูกไงปะชัวร์ ทำไมพี่เก่งจังเลยพี่ทายหนูถูกด้วย
บอกว่าหนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้าเป็นไงถูกด้วย
ถูกอะไรจะบอกสี่ห้า
<laughs> ก็ใกล้ๆกันไงผิดแค่เลขเดียวเองใช่ไหมครับทุกคนทุกคนว่าผมถูกไหมผมก็ถูกนะผมว่าผมถูก <laughs> อ๋อเฮ้ย ตกใจนะคนดูตกใจนะเว้ยทำไมทำแบบเนี้ยไอ้ตุ้ยนุ้ยอืม อืม สะดุ้งเลยไว้ว่าไงอยากออกมาเปล่า ออกมาจริงปะเนี่ย เฮ้ย มันมาจริงว่ะทุกคนมันมาจริงมันมาจริง
คุณโมเมบอกว่าใกล้เนาะ
ใครเนาะ ปลาใส่หน้า อืม เอาแล้วผมปาไปไหนวะเนี่ยไม่น่าปาไปเลย โอ้โหเต็มเลยมันเยอะกว่าเดิมหรือเปล่าอ่ะ
น้องปาร์ตี้บอกว่าพี่พวกผู้ชายมันชอบแกล้งหนู
อุ้ย เขาเป็นว่าผู้ชายชอบน้องไงครับเขาก็เลยแกล้งใช่ปะล่ะ มันแบบเด็กๆอ่ะ <laughs> ใช่ปะผมก็เคยโดนแกล้งครับผู้หญิงมาชอบมาแกล้งผมงงมากผู้หญิงแกล้งกูเฉยเลย สรุปคือเขาชอบผมเว้ย แต่แกล้งแม่งกวนตีนมากเลยทุกคนว่ามันมันบอกมันคือเพื่อนมันอะบอกว่ามันมันอะชอบผมเว้ยแต่มันแกล้งผมด้วยการที่แม่งด่าผมทุกวัน ผมก็หมั่นแม่งเว้ยจะไปซัดหลายรอบแล้ว <laughs> ซัดผู้หญิงด้วย
เข้ามาปิดรายการหนูนะคะ
<laughs> ก็คือจะเข้ามาบอกฝันดีใช่ไหมน้องเนยเนี่ย อ๋อแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วแย่
คุณฟ้าว่าเมตาเควสบอกมาว่าถูกครับ
ถูกครับผม
แล้วสามเอ็ดด้วย
สาม เอส ด้วยนะสามแล้วก็ S หลบ โอ้มีคนอยู่ข้างบนหัวผมด้วยโอ้แย่ละ ผมมาทางตันนะทุกคนผมต้องทำไงดีต้องกลัวหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยผมต้องกลัวจริงวะเนี่ย อย่า <laughs> แตกกลัวแล้วอันนี้คือมาถามผมยังไม่กดดาวเลยนะ <laughs> น่ารักสุด
ปาร์ตี้บอกว่าขอเล่นเป็นเพื่อนหนูกินข้าวหน่อยค่ะ
ๆได้ครับน้องปาร์ตี้จัดไปครับ นี่เนี่ยนี่เนี่ย คือแบบ จริงๆเมื่อกี้ถ้าเกิดเราไม่ติดเล่นนะเราน่าจะผ่านนานเลยปะ <laughs> เราแบบว่าติดเล่นมากไปหน่อย ยิงอยู่ไกลๆดีกว่า ผมไม่อยากเฮ้ยระเบิดใช้ไปแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวแค่ไม่กี่ตัว
บอกว่าพี่อยากขอมา
โอเคครับน้องเนยเดี๋ยว <laughs> ไว้อาทิตย์หน้าเราเจอกันก็ได้น้องเนยเดี๋ยวน้องเนยจะหลับตาคุยกับผมก็ได้นะ ผมก็หลับตาเหมือนกันเวลาผมแบบ ไม่ชอบอะไรอะหลับตาดู
ปาร์ตี้บอกว่าผม
<laughs> ผมชิลแบบว่าผมต้องกลัวใช่ป่ะผมลืมตัวทำไมหน้าผมมันแดงขนาดนี้ผมเขินอะไรเนี่ย <laughs> ผมจะเล่นมุกทำไมในเกมน่ากลัวขนาดนี้
น้องปาร์ตี้บอกว่าไม่อยากไปประชุมกอง
ผม ประชุมกอง แต่น้องก็อ้างว่าเจ็บขากำเริบแล้วก็ไม่ต้องไปดิเป็นผมก็ทำนะ <laughs> แต่ชวนทำน้องทำในสิ่งที่ไม่ดีละโอเคแบบไอ้ที่แบบมันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ กิจกรรมอะเราก็ไป enjoy ครับ แต่ถ้าเราไม่ไหวเราก็บอกเขาได้แหละผมว่า ตัวคอมบอกชิดแย่แล้ว เฮ้ยโหซอมบี้เยอะมากทุกคน ผมต้องแบบหนีก่อนนะตั้งหลัก <laughs> โอ้ยหูฟังติดหูฟังติดมือ วิ่งวิ่งวิ่งอุ้ย ดักหน้า หลังมาหลังมา ผมได้ยินเสียงข้างหลังอึ๊บ เฮ้ยอุ้ย
ตอน
หลบ
ที่ที่หนูไปเขาอยากไปเจอผู้สาว
ชุบ อ๋อ อยากเจอผู้สาว ก็ดีเลยโอ้ยโหเยอะเกินเยอะจัดเลย เฮ้ย โอ้โห แม่งมาทางซ้ายตอนไหนเนี่ย